ที่ก่อนที่ผมจะประกาศเรียกเนี่ย
ตอนไหนครับตอนไหนครับ
อันนี้คืออะไรอะครับเนี่ย คุณไนท์
นี่ ก่อนที่ผมประกาศเรียก
ฮะ ไม่พวก
ที่จะตีหนึ่ง
คือ คือถ้าแบบนินทาแล้วชีวิตมึงดีขึ้นน่ะ
นะครับใช่ไหม
ก็ก็ดีใจด้วย
ใช่ครับใช่
แล้วเราเหินขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าต้องมาพนั่งพะวงอะ
ครับมันเบรกไม่ได้ครับ
มานั่งเครียดอะไรเงี้ยหรือแบบต้องมาตามติดชีวิตตามแซะตามดู
อืมก็คือลงมาแล้วแล้วผมวิ่งตาม ใช่ไหม
story ตามส่องเนี่ย
ครับ
กูว่ามึงอะอาการหนักแล้ว
แล้วยิงผมใช่ไหม
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ครับใช่ครับ
แล้วเราว่าไงดี ตลกเหรอหรือว่าไง มันสนุกเหรอหรือว่าไง
อุ้ย
เพราะว่าผมเราเคยคุยกันเรื่องเรื่องนี้แล้วนะไอ้เหินเข้ามาเนี่ย
ครับครับผมกลัว
คราวที่แล้วรถประมูลซิกซิกใช่ไหม
กลัวโดนปรับครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วไงครับแล้วกลัวแล้วเราทำยังไงเราก็แก้โดยการที่เรายิงยิงผมอะนะ
ครับผมป้องกันตัวครับ
ป้องกันตัวจากอะไรครับ
ยิงยิงสวนครับ
ยิงสวนผมเพราะ
ผมโดนยิงอะครับ <laughs> ขอโทษด้วยครับ
ถ้าผมเรียกเราแล้วเราจอดจอดลงมาแต่แรกผมจะยิงไหม
นี่อันนี้จริงครับขอโทษครับ
ผมว่าคงไม่ยิงใช่ป่ะ เพราะเราจะหนีไง
ครับ
หนีแล้วยังขับกลับมากลับมาแล้วเราไงต่อผมยิงก็มันมันก็ควรจะหยุดแล้วใช่ป่ะถ้าผมยิงอ่ะ
ผมจำ ถูกครับ
เราเลือกที่ยิงสวนเราคิดว่าไงดี เพราะว่าคุยกัน
ครับ
ขออนุญาตเคลียร์ขออนุญาตเคลียร์กับ
แล้วด้วยนะ
ครับครับ
ช่องแชทก่อน
ขอโทษครับ
จะบอกว่าอะไรนะ
ที่เราโดนสองกระทงมารอบที่แล้วที่เราบอกว่าเราทำแบบนี้
ไอไอที่ไอที่แบบว่า
จะโดนอะไรเกิดจะเกิด
เรื่องช่องแชทอะแล้วแบบ
ปรับปรับล้านหนึ่งครับ
ใช่เปล่า
คุกคามส่วนตัวเนี่ย
จำไม่ได้ครับ
รอบแล้วผมปรับไปล้านหนึ่งแล้วเราบอกให้ผมปรับคูณสิบนะ
อันเนี้ย คือคืออยากจะรู้ว่าแบบ กูไปทำอะไรให้พ่อแม่มึงตายหรือเปล่าอ่ะหรือแบบกูแบบไปทำอะไรให้ชีวิตมึงแบบต้องดิ้นนู่นดิ้นนี่แบบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะถึงแบบมึงต้องมาแบบ
โอ้
แล้วเราจะโดนอีกกระทง
ตามส่งตามแซะอะไรอย่างเงี้ยชีวิตอยู่ไม่เป็นสุขก็ไปผูกคอ
ผมใส่ที่ผมใส่ชุดอยู่
ครับ
ตายซะไม่ก็แบบ
โดนอีกล้าน
ไปหาเหี้ยอะไรให้ชีวิตมันดีขึ้นอ่ะไม่ใช่มานั่งแซะแบบเป็นขยะสังคมแบบเนี้ย
เบ็ดเสร็จมันโดนสิบเอ็ดล้าน
มีครับมีอะไรไกล่เกลี่ยได้ไหมครับสภา
เจ๊แก่
ไอ้แค่ด่าควายด่าควายด่าเหี้ยอะไรก็ยังแบบ ยังน้อยไปอ่ะ นานๆนานๆพี่ด่านะปกติพี่ไม่ด่าคนดูหรอก แต่แบบ เป็นไรอ่ะ เก่งมากมันก็มานั่งเล่นเองมา stream ให้ดูยังมานั่งแซะอีก
คืออะไร
เป็นเหี้ยอะไรบ้างป้าถามสมองตัวเองนะ อันนี้ก็ดิ้นไปนะดิ้นไปเลยจ้ะดิ้นไป
ได้ได้ครับ ขอปรับล้านหนึ่งแล้วก็ทำประโยชน์ได้ไหมครับ
ดิ้นไปเลย
ไอ้ไอ้ที่ยิงผมอะไอ้ที่ยิงผมคง คงต้องต้องรับระบบหน่อยนะอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับ ครับ รับทราบครับ
เออ วิดพื้นท่าเตรียมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ เลขอะไรครับ
วิดพื้น
ไม่
คุณฮันนี่ครับ
ครับผม
นั่งมาด้วยใช่ไหม
ฮะ
นั่งนั่งมาด้วยใช่ไหมไหน
หลับในรถเหรอครับเมื่อกี้
ผมได้ยินเสียงพูดนะ
ใช่เหรอ
ใช่
วิทยุหรือเปล่าครับ
อ๋อคงคงไม่ครับไม่ใช่หรอก
เมื่อกี้มันเปิดวิทยุก่อนหลับไปอะ ช่วยกูด้วย
อันนี้บอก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 คุณต้อนหน่อยครับวิดพื้นท่าเตรียมนี่ท่าไหนครับ
ไม่เคยออกกำลังกายเลยอะครับคุณสภา
สภาครับ
เอาเอางั้นเราโดนต้องโดนตามที่ผมบอกนะ
ทำเรื่องเช่ารถหน่อยครับพี่
ได้ครับได้ครับ
เออ ล้านหนึ่งอะเนาะ
ยอมยอมยอม ยอมเป็นงานโดนสิบเอ็มดวงคุณสิเพราะผมเป็น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วิดพื้นยังไงอะ
เมื่อผมมาไอ้นี่ครับ มาปล่อยเช่ารถครับ
มันคือท่าอะไรอะซิทอัพแทนได้ไหมคะพอแบบพอดีแบบ
ได้
ยังไงครับท่านี้เหรอ
อ่าได้ได้ซิทอัพก็ได้ครับซิทอัพก็ได้
ท่านี้ได้ไหมครับ
อ่ะ
ครับผมซิทอัพดีกว่าครับ
ซิทอัพเหรอ
ออกกำลังกายหน่อยดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้อันนี้แค่เรื่องที่ยิงผมนะเรื่องขับรถยังยังเดี๋ยวต้อง
ครับครับ
กูด้วยเหรอ
คุยอีกอย่างว่าเราจะทำอะไร
ท่านี้ได้ไหมครับหนึ่งสองหนึ่ง สอง
แป๊บนึงนะ
ได้ไหมครับ
เอาคุณทันไม่หาซิทอัพให้
แป๊บนึง
ให้เหรอครับเนี่ย
กูอย่าพิมพ์อย่าพูดสิคะมันเลื่อน
หนึ่งสอง
ก็พิมพ์ว่าซิท
หนึ่ง สอง
ยู
อันนี้
หนึ่ง
พี
คืออะไรครับคือเตะหน้าผม
สอง
นี่ไงซิทอัพ
หรือว่า
เฮ้อ
ในท่าที่เท่าไหร่ไหนบอก
อ่าเดี๋ยวพิมพ์ไป คุณพิมพ์ว่า sit up อ่ะ S I T วรรคแล้วก็ U P
ไม่ได้เตะครับตอนนี้มันท่านี้ได้ไหมครับกระต่ายขาเดียว หนึ่งสองสามสี่
ไม่เอาไม่เอาซิทอัพดีกว่าไป
ห้า หก
ว่าต้องให้
ซิทอัพท่าอะไรอะคุณ
คุณทันส่งมา
เขียนว่าอะไรนะ
พิมพ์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 ตัว S I T แล้วก็ U P
S I T U P เหรอ
S I T อ่ะ แล้วก็วรรคทีหนึ่งอ่ะเว้นวรรคอ่ะ โอ้ย
เนี่ยเหรอ
ใช
ครับ
่
เอาสัก
โอเคครับ
สัก สักยี่สิบที
ที่รักสู้ๆครับ
ได้ครับ
นับนับนับเสียงดังๆด้วยครับ
โอเคครับได้ครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวผมนับก็ได้ครับคุณ
สอง โอเค
เอายังครับ
เอาเลยครับเอาเลย
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
สอง
ดังวันนี้
สาม สี่ ห้า โอ้เหนื่อยครับแป๊บนึงครับ
แป๊บนึง
หก
เอาน้ำไหม
เจ็ด แปดโอ้เหนื่อยโอ้ เก้าโอ้เหนื่อยแล้วพักกันแป๊บนึงได้ไหมครับ
สิบทีก่อนสิบที
สิบ โอ้โอ้เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
อ่าพักพักก่อนได้ครับพักได้พักได้
โอเคครับ สิบเอ็ด
แผ่วนะเสียงแผ่วนะ
สิบสอง
มันเหนื่อยสภาพมันเหนื่อย
สิบสาม เออสิบสี่ สิบห้า เหนื่อยครับแป๊บนึงครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
โอเคอ่าเรื่องเรื่องที่ยิงผมถือว่าหายกันแล้วกัน
โอ้ ครับ ครับครับ
แต่มาเรื่องสิบเอ็มเนี่ยเอาไงดีอันนี้ เราบอกเองนะวันนั้นน่ะคูณสิบจากวันนั้น
ครับ ขอขอขออีกสักรอบได้ไหมครับขอจริงๆครับเอ็มเดียวได้ไหมครับขอขออีกอีกครั้ง
หนึ่ง M
ครับผม
แล้วอ่าแล้วที่เหลือมันเราคำพูดไม่เป็นคำพูดนะถ้าอย่างเงี้ยเราเราจะรับผิดชอบยังไงเราจะทำอะไรประโยชน์เอาขอประโยชน์เนี่ยประโยชน์แบบกับกับสังคมอะเอาทำอะไรดี
ได้ได้หมดเลยครับ
เดี๋ยวซื้อข้าวไปแจกครับ
เออสิพาไปแจกร้อยร้อยจาน
ซื้อข้าวไปแจกผู้ยากไร้
เดี๋ยวมาแจกหน้าสภาเลยแบบแบบอยู่ข้างนอกอ่ะข้างนอกอ่ะตรงนู้นอ่ะ
แจ้งรัฐบาล เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่อันนี้
พรุ่งนี้
ตอนนี้
ร้อยจาน
ก็ได้ครับ
อ่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอน peak time นะใช่ไหม
อีกไทม์ครับประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
อ่าสองทุ่มสามทุ่มผมต้องเจอนะสามทุ่มถ้าเลยสามทุ่มถ้าเลยสามทุ่มผมจะปรับโอเคงั้นล้านหนึ่งผมไม่ปรับแล้วกัน
ครับ ปรับ โอเคครับ โอเคได้ครับขอบคุณครับ
แต่ผมปรับแสนหนึ่งเอาตามกฎ
โอเคครับ
โอเคโอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ได้แต่ว่าวันพรุ่งนี้สามไม่เกินสามทุ่มเราต้องเจอกัน
ร้อยจานนะครับ
ร้อยจานอ่า
โอเคครับ
ได้
<laughs>
วันนี้วันจันทร์วันหยุดสภาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมายืนช่วยดูช่วยเรียงช่วยอะไร
ช่วยช่วยแจกไหมคะช่วยแจกไหมมันเยอะ
ไม่น่าเลย
ได้ครับได้ครับ
<laughs> เลี้ยงอะไรดีอ่ะคุณพรุ่งเนี้ยก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวต้มโจ๊ก
เออบุฟเฟ่หลุม
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบขอบคุณครับ
โอเคครับคราวหน้าเอาจริงนะเป็นคำพูดนะโอเค
ขอบคุณนะครับ ครับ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  ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับสภา
นะครับขอบคุณมากที่เรียกแล้วยังมา
ขอบคุณครับ
ครับ
ออกปะ นี่ใส่ไซยาไนด์ให้กินนะ
<laughs> ไซยาไนด์
<laughs>
เปลี่ยนจากไซยาเปลี่ยนไปจากไซยาไนด์เป็นใส่ยาเซ็กแทนได้ไหม
เอาตายหมดดงอ่ะด้วย <laughs>